ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการเปิดบันทึกตำนานในวันนี้ จะนำพาท่านทั้งหลายไปเปิดบันทึกตำนานถึงเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ หัวเมืองใหญ่ฝ่ายเหนือของประเทศไทย ที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายทั้งไทยและต่างประเทศ ต่างนิยมไปท่องเที่ยวเพื่อชมศาสนสถานสำคัญสำคัญมากมายหลายแห่ง และจะได้กราบนมัสการพระสงฆ์ที่เปี่ยมไปด้วยศีลาจริยวัตรอันงดงาม เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมสูงส่ง ครูบาเจ้าที่มีอายุ 98 ปี อยู่ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ พระครูวรวุฒิคุณหรือครูบาอิน อินโท หรือที่สาธุชนทั่วไปเรียกท่านว่า ครูบาฟ้าหลั่ง ถึงแม้ท่านจะมีอายุมากแล้ว แต่ท่านก็ยังสงเคราะห์ญาติโยม สานุศิษย์และผู้ที่เคารพไปกราบไหว้ท่าน โดยไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย ตามคำบอกเล่าของท่านพระครูวรวุฒิคุณ ชื่อเดิมท่านว่าอิน ท่านเป็นบุตรของนายหนุ่ม และนางคำป้อเขียวคำสุข ท่านเกิดเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2446 ตรงกับเดือน 3 เหนือแรม 5 ค่ำปีเถาะวันเสาร์ ณ บ้านทุ่งปุย ตำบลยางคราม อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ขณะนั้นคือ เจ้าอินทรวโรรสสุริยวงศ์ ครูบาอินท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดา 5 คนด้วยกัน ท่านเป็นคนที่สอง ท่านใช้นามสกุลต่างไปจากบิดามารดาและพี่น้อง เนื่องจากสมัยก่อนไม่มีนามสกุลใช้ มาเริ่มใช้ในสมัยรัชกาลที่ 6 ต่างคนต่างก็ตั้งนามสกุลกันเอง ท่านบวชอยู่ท่านก็แต่งนามสกุลเองว่าวุฒิเจริญ เพื่อให้เจริญในพระพุทธศาสนา ท่านเติบโตมาในครอบครัวของชาวนา ชีวิตในวัยเด็กก็เรียบง่าย ไม่ต่างไปจากเด็กในสมัยนั้นโดยทั่วไป คือช่วยครอบครัวทำงานทำการ พออายุสัก 11-12 ปี ก็ไปอยู่วัดเพื่อเรียนหนังสือ ท่านว่าสมัยก่อนอายุ 11-12 ปีก็ดูยังเด็กอยู่ ตัวไม่ได้ใหญ่โตอะไร เนื่องจากสมัยก่อนเด็กกินนมแม่ ไม่ได้บำรุงด้วยนมวัวเช่นในปัจจุบันนี้ เมื่อมีลูกศิษย์ถามถึงอุปนิสัยในวัยเด็กของท่านว่ามีแววอย่างไรบ้าง ที่ทำให้ท่านบวชอยู่ในพระพุทธศาสนานานจนถึงทุกวันนี้ ท่านตอบแต่เพียงว่าท่านก็มีความเมตตาเอ็นดูสัตว์ ไม่เคยทรมานสัตว์ ท่านกำพร้าบิดาเมื่ออายุประมาณ 11-12 ปีก่อนไปอยู่วัดทุ่งปุย พ่อของท่านเสียชีวิตตั้งแต่อายุประมาณ 50 ปี โยมแม่รับภาระในการเลี้ยงดูบุตรธิดา โดยมีพี่ชายคนโตของท่านเป็นหลักช่วยครอบครัว ส่วนท่านเองหลังจากเข้ามาเป็นเด็กวัดที่วัดทุ่งปุยตำบลยางคราม ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ประจำหมู่บ้านแล้ว ก็อยู่ในบวรพุทธศาสนามาโดยตลอด อยู่วัดนอนวัดช่วยทำงานในวัด อุปถากครูบาอาจารย์ไปพร้อมๆกับการศึกษาเล่าเรียน การเรียนเบื้องต้นจะเรียนภาษาล้านนา และเรียนสวดมนต์บทต่างๆ สมัยก่อนคนล้านนานิยมบวชเณรมากกว่าอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ คนที่จะบวชเณรได้ต้องเป็นเด็กวัดก่อนสักปีหนึ่งหรือ2 ปี และท่านก็ได้บวชเป็นสามเณรเมื่ออายุได้ 14 ปีที่วัดทุ่งปุย เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2460 โดยมีเจ้าอธิการยศหรือครูบามหายศเป็นพระอุปัชฌาย์ และเมื่อเป็นเณรอายุได้ 15 ปีท่านก็เริ่มปฏิบัติสมถกรรมฐานแบบอานาปานสติ โดยใช้คำภาวนาว่าพุทโธ โดยมีท่านครูบามหายศอุปัชฌาย์ของท่านเป็นผู้สอน หลังจากท่านปฏิบัติกรรมฐานแล้วก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น ตามธรรมดาเมื่อเณรเรียนจบแล้วก็จะมีการปรึกษาหารือกันระหว่างเณรกับเจ้าอาวาสว่าจะอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ต่อหรือไม่ ถ้ายอมอุปสมบทพ่อแม่ก็จะพลอยดีใจ ถ้าไม่อุปสมบทก็จะลาสิกขาไป ส่วนท่านเองได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุอยู่ที่วัดทุ่งปุย โดยอุปสมบทณพัทธสีมาวัดป่าลานตำบลยางคราม เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2466 เวลา 10 นาฬิกาอายุได้ 20 ปีบริบูรณ์ ฉายาในตอนนั้นคือพระอินทร์ อินโท โดยเจ้าอธิการยศเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการกว้างวัดสองแควเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการอ้ายวัดทุ่งปุยเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เอาละครับช่วงนี้ เรามาพักกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาเปิดบันทึกตำนานกันต่อครับ เมื่อสักครู่เรากำลังเปิดบันทึกตำนานครูบาอินแห่งวัดฟ้าหลั่งอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ เราจะไปเปิดบันทึกตำนานของท่านกันต่อ ทางด้านการปฏิบัติครูบาอินยังคงปฏิบัติพุทโธต่อไป โดยเรียนกับท่านครูบามหายศอุปัชฌาย์ของท่าน การปฏิบัติเมื่อตอนเป็นพระภิกษุนั้น ท่านว่ายิ่งต้องระวังในศีลมากขึ้นกว่าตอนเป็นเณรเนื่องจากศีลในพระภิกษุมีถึง 227 ข้อ ส่วนเณรนั้นมีศีลเพียง 10 ข้อเท่านั้น หลังจากออกพรรษาแล้วท่านจะไปออกรุกขมูลที่ป่าช้า ท่านเล่าว่าสมัยก่อนนั้นการออกธุดงค์ไม่เป็นที่นิยมของพระทางเหนือนัก ต่างจากพระทางอีสานที่เดินธุดงค์กันเก่ง ครูบาอาจารย์สายของท่านไม่ได้ออกเดินธุดงค์ ท่านจึงไม่ได้ออกเดินธุดงค์
แล้วหลวงปู่ได้มีโอกาสออกธุดงค์ไหมครับ
ไปตาม อำเภอเขาเนี้ย มันได้ออกไปจาก ต่างจังหวัด ไปตามอำเภอเนี่ย มันแต่ก่อนนี้มันออก <coughs> มันเปิ้นว่าออกรุกขมูล
ครับ
นะ อยู่ตามอำเภอเขาเนี่ย อยู่ 3 วัน 7 วัน
หลวงปู่มีสายธรรมที่ร่วมรุกขมูลกับหลวงปู่ไหมครับ สายธรรมสมัยนั้นหลวงปู่ไปกับพระอาจารย์รูปใดครับ
โอ้ มันได้เสียไปหมดแล้ว
ครับ
เรื่องที่ครูบาอินประทับใจและเล่าถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพของครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา และเรื่องที่ท่านไปศึกษาวิปัสสนากรรมฐานที่วัดมหาธาตุกรุงเทพฯ โดยเรื่องการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพของครูบาศรีวิชัยนั้น ท่านเล่าว่าครูบาศรีวิชัยได้รับการเคารพนับถือมากในสมัยนั้น เนื่องจากการปฏิบัติของท่านเป็นที่ศรัทธาของพระเณร ที่สำคัญคือการฉันเจ การนั่งหนัก ครูบาศรีวิชัยปฏิบัติธรรมโดยใช้คำภาวนาว่าพุทโธ เมื่อครูบาศรีวิชัยสร้างทางขึ้นดอยสุเทพนั้น ท่านว่าตรงกับสมัยของพระยาพหลพลพยุหเสนา มีคนมาจากที่ต่างๆ มาช่วยกันสร้างถนนทั้งพวกคนเมือง พวกยาม พระเณรก็ด้วย แต่ละคนเอาขอบกหรือว่าจอบไปช่วยกัน บางคนก็เอามาถวายโดยไปซื้อมาจากตลาด พวกวัดทุ่งปุยก็ไปร่วมสร้างด้วยในนามของวัดทุ่งปุย คราวนั้นครูบาอินและโยมแม่ก็ไปช่วยด้วย การสร้างทางแบ่งเป็นตอนๆ ท่านเล่าว่าสนุกมาก กินนอนอยู่กันที่นั่น นอนกันตามป่าโดยทำซุ้มทำตูบนอนกัน ตกกลางคืนพระภิกษุก็ช่วยกันระเบิดหินเพื่อทำถนนหนทาง ท่านว่าครูบาศรีวิชัยต้องการให้มีวัดรายทางขึ้นไป จนถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพ คือเริ่มที่วัดศรีโสดาเท่านั้น ครูบาอินอยู่สร้างทางจนหมดช่วงของวัดทุ่งปุยก็เดินทางกลับ เรื่องราวการไปศึกษาวิปัสสนาที่วัดมหาธาตุ ท่านได้ไปศึกษาวิปัสสนาที่วัดมหาธาตุกรุงเทพมหานคร เมื่ออายุประมาณ 51 ปี ท่านอธิบายความแตกต่างระหว่างสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐานว่า สมถกรรมฐานทำให้ใจสงบเป็นเรื่องสมาธิ ส่วนวิปัสสนานั้นเป็นเรื่องของการฝึกสติ การฝึกตามแนวสติปัฏฐานสี่ ท่านเคยไปฝึกกับพระเทพสิทธิมุนี โดยมีสมเด็จพระพุทธาจารย์ซึ่งขณะนั้นเป็นพระพิมลธรรม อาจอาสภะ เป็นประธานครูบาอาจารย์จากทางเหนือที่ไปปฏิบัติวิปัสสนาในครั้งนั้นก็มีครูบาพรหมจักร ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าครูบาอินทจักรวัดน้ำบ่อหลวงท่านอาจารย์ทองสิริมังคโลวัดร่ำเปิงปัจจุบันเป็นที่ พระสุพรหมญาณเถระ เมื่อท่านสำเร็จกลับมาแล้วก็มาฝึกสอนพระภิกษุสามเณรญาติโยมตามวิธีนี้ท่านว่าลูกศิษย์ของท่านปฏิบัติกันได้ผล ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของครูบาอินยังมีอีกมาก เราจะพักกันอีกสักครู่ก่อนนะครับก่อนที่จะได้มาเปิดบันทึกตำนานของครูบาอินกันต่อหลังจากพักชมโฆษณากันครู่เดียวครับ เมื่อปีพ.ศ. 2504 จำนวนราษฎรในหมู่บ้านสันหินเพิ่มมากขึ้นจึงต้องการโรงเรียนสำหรับบุตรหลานได้ร่วมกันเข้าชื่อขออนุญาตใช้ที่ดินของกรมทางหลวงที่สงวนไว้มาสร้างโรงเรียน ซึ่งกรมทางหลวงก็ได้อนุญาตเมื่อเตรียมที่ทางเรียบร้อยแล้วชาวบ้านสันหินหรือฟ้าหลั่ง ก็ได้ร่วมกันไปอาราธนานิมนต์ครูบาอินสมณศักดิ์ขณะนั้นก็คือพระครูอินเป็นประธานสร้างโรงเรียนซึ่งท่านก็ได้รับและพอดีจะถึงฤดูเข้าพรรษาทางคณะศรัทธาจึงช่วยกันแผ้วถางที่วัดร้างฟ้าหลั่งสร้างเป็นอาราม และอาราธนาให้ท่านจำพรรษาอยู่ที่นั่นเลย และขณะเดียวกันก็เตรียมการสร้างโรงเรียนต่อไปโดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการเลย ได้ใช้เวลาในการสร้างเป็นเวลา1 ปี 6 เดือนจึงแล้วเสร็จส่วนทางวัดทุ่งกุยซึ่งเป็นวัดเดิมของท่านก็ได้มอบให้พระบุญปันปัญโยซึ่งมีศักดิ์เป็นญาติผู้พี่ผู้น้องและได้บวชหลังท่าน1 พรรษารักษาการแทน วัดฟ้าหลั่งก่อนที่ครูบาอินจะมาอยู่ที่นั่นนั้นเป็นวัดร้าง ยังมีโบราณวัตถุสถานหลงเหลืออยู่ ที่ชื่อว่าวัดฟ้าหลั่งนั้นตามคำบอกเล่าของคนโบราณที่สืบทอดกันมาก็คือเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มาก กล่าวคือหากปีใด ฟ้าฝนแห้งแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาลพวกชาวบ้านจะพากันเอาข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนและนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีบวงสรวงเทวดาเพื่อขอฝน เมื่อทำพิธีถูกต้องจะปรากฏว่าบนท้องฟ้าจะมืดมัวและเต็มไปด้วยก้อนเมฆแล้วฝนก็จะลังลงมาจากท้องฟ้าอย่างไม่ขาดสายชาวบ้านจึงตั้งชื่อว่าวัดร้างฟ้าหลั่ง
ช่วงที่หลวงปู่มาอยู่ที่ วัดฝรั่งนี่หลวงปู่ได้เริ่มพัฒนาอะไรเป็นครั้งแรกครับ หรือปฏิสังขรณ์อะไรครับ
ครั้งแรกก็ กำแพงก่อน
ครับ
สร้างกำแพงก่อน กำแพง ทีแรกอะสร้างโบสถ์ก่อน สร้างโบสถ์ก่อน พอเสร็จตั้งโบสถ์ก็นอกนั้นก็สร้างต้นไป เจดีย์นี้สร้างทีหลัง
ครับเพราะผมจำได้เจดีย์ทำทีหลังผมมาทัน หลวงปู่กำลังสร้างเจดีย์ครับซุ้มประตูอยู่
สภาพของวัดที่เห็นในปัจจุบันท่านค่อยๆสร้างขึ้นทั้งสิ้นคติการสร้างของครูบาก็คือค่อยทำไป ท่านไม่บอกบุญให้ใครเป็นทุกข์เดือดร้อนท่านมักจะสั่งสอนลูกศิษย์เสมอ ว่าอย่าทำบุญให้ตนเองเดือดร้อน ให้ทำตามกำลังศรัทธา
เรื่อง ธรรมะนั้นบางคนเขาก็ มา เป็น อันนี้กันนะก็เลยอู้เรื่องธรรมะให้ฟัง ให้มีความอด ขันติความอดทนต่อกัน จะไปถือกัน บอกให้เขาแนะนำ ขันติพระพุทธเจ้าคนนึง <coughs> สอนว่าขันติความอดทน อดเอา อยู่กับกันมันก็จะเจริญต่อไป มันมีความอดนี่มันก็เอา มาเจริญชีวิตอยู่ต่อไปกันมาใครเจริญ
ครูบาอินหรือครูบาฟ้าหลั่งนั้นเป็นพระสงฆ์สุปฏิปันโนพระผู้ซึ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบซึ่งทำให้ผู้พบเห็นมีความชุ่มเย็นเสมอท่านแม้ว่าจะมีอายุมากแล้วก็ตามแต่ก็ยังดูแข็งแรง และปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของท่านมิได้ขาดคือการทำวัดเช้าเย็นพร้อมกับเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาในตอนเช้ามืดและตอนก่อนนอน
หลวงปู่โดยมากนี่เป็นพระที่ สมถะท่านไม่ค่อยจะ ทำอะไรแบบว่าออกหน้าออกตาอะไรแบบทำแบบเงียบๆนะ กิจวัตรประจำวันของท่านก็มีอย่างเงี้ยพระเณร ถ้าอยู่กับวัดอยู่กับหลวงปู่นี่จะ ใช้เวลาได้มากในการท่องบทหนังสือ แล้วก็เช้าเย็นทำวัดนะฮะทำวัดสวดมนต์เวลาเย็นเช้านี่ก็บางครั้งก็ตี 4ทำวัดเช้าเสร็จก็นั่งสมาธิจนสว่าง
ครับ
<laughs> จะเป็นกี่นาทีก็ไม่รู้นะ
ครับ
สว่างเมื่อไหร่ก็ไปบิณฑบาตกัน บิณฑบาตเสร็จสัตว์เรียบร้อยก็มาฉันอาหารเรียบร้อยก็สวดมนต์อนุโมทนาพระอีกที นอกนั้นก็แยกย้ายกันไปท่องบทหนังสือ
ครับ
ตามตำราบ้างนั่งสมาธิภาวนาบ้าง เวลาท่านรับแขกก็ช่วงเช้านี่ก็ประมาณ 7:30 ถึง 10:30 นะฮะ แล้วนอกนั้นท่านก็จะพักเคยไปรับอีกทีก็ 3 โมงเศษ
ครับการเข้าพบหลวงปู่ยากไหมครับ
การเข้าพบหลวงปู่นี่ไม่ยากฮะขอให้รู้เวลาว่าท่านออกเวลาไหนแล้วเวลาไหนแค่นั้นถ้าว่าเวลาท่านพักแล้วจะเป็นใครก็แล้วแต่ท่านจะรับมาแม้แต่พระเลขาก็ไม่มีสิทธิ์จะเข้าในกุฏิของท่านได้เลยท่านจะล็อกของท่านเองหมดนะ
ครับผม
อย่างทุกวันที่ผ่านมานี่ท่านช่วยเหลือตนเองได้หมด
ครับ
และหากว่าท่านมีโอกาสได้ไปจังหวัดเชียงใหม่ ก็อย่าลืมไปกราบขอพรท่านด้วยตนเอง และ ณ โอกาสนี้ ท่านผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนาน ขอได้พร้อมใจกันรับฟังพรอันประเสริฐ จากพระครูบาอิน อินโท หรือท่านพระครูวรวุฒิคุณ วัดฟ้าหลั่ง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกันทั่วประเทศ ณ บัดนี้
นมัสการหลวงปู่ฟ้าหลั่งในตี้ขากาละวันนี้แล้ว ก็ได้ถ่ายรูปไปในตี้ขากาละวันนี้ แล้วก็ขอหื้อทุกคนเจริญไปด้วยอายุปี๋ อายุเดือน อายุวัน อายุยาม โจคปี๋ โจคเดือน โจควัน โจคยาม แม่นอยู่หื้อมีใจ๋ไปหื้อมีโจคมีลาภ ตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไป แล้วก็ขอหื้อได้ป๊นจากจะยังโรคภัยไข้เจ็บ เป๋นต้นว่าเคราะห์ปี๋ เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์เจ็บ เคราะห์ไหม้ เคราะห์ไข้ เคราะห์หนาว เคราะห์เมื่อหลับเมื่อตื่น เคราะห์เมื่อยืนเมื่อเตียว เคราะห์เมื่อเหลียวเมื่อผ่อ เคราะห์เมื่อคืนบ่หัน เคราะห์เมื่อวันบ่ฮู้ เคราะห์เมื่ออู้เมื่อจ๋า เคราะห์นานาต่างๆ 30 เคราะห์ไปหน้า 50 เคราะห์ไปหลัง เคราะห์ไปหลังอย่าได้มาอยู่ท่า เคราะห์ไปหน้าอย่าได้มาจน เคราะห์ไปบนอย่าได้มาใก้ เคราะห์ขี้ร้ายอย่าได้มาปาน ถูกต้องจุ่งหื้อตกไปต๋ามพระอาทิตย์ไกลแสนขอบ จุ่งหื้อตกไปต๋ามพระจันทร์ตี้นอกฟ้าจักรวาล จุ่งหื้อตกไปต๋ามพระอังคารตี้เปื้อเสี้ยงแผ่นดินสุด จุ่งหื้อตกไปต๋ามพระพุธตี้ป่าไม้ดงเย็นเมื่อเจ๊าตี้พระพุทธเจ้าบ่ไหว้ศาสนา จุ่งหื้อตกไปต๋ามพระพัดมหาเตต้องในแห่งห้องเมืองอุดร ศุกร์เสาร์ราหูเกตตังเก้าได้ฮับผลดีแล้ว จุ่งหื้อตกไปใต้หล้าใต้ขอบฟ้าจักรวาลปู้นแล้ว ขอนำเอามายังลาภสักการ คือโจคลาภ โจคปี๋ โจคเดือน โจควัน โจคยาม แม่นอยู่หื้อมีใจ๋ไป ก็ขอหื้อมีโจคมีลาภ ตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไปนั้น อย่าก๋านอย่ากาแต่นี้นี้ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง